เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
ตอนนี้ลูกชายเรียนอยู่ เรียนหนังสือ ส่วนแม่เองก็ทำงาน ส่งเงินให้ลูกเรียน ก็ไม่อยากให้ลูกตัวเองลำบาก เราถึงได้ทำงานหาเงินทุกวัน ถามว่ามันเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อย แต่มันจำเป็น เพราะลูกเราต้องกินต้องใช้ ไม่เคยบอกลูกเลยว่าเราลำบากแค่ไหน ไม่อยากให้เขาต้องมากังวลกับเรา เดี๋ยวเขาจะไม่มีสมาธิเรียนหนังสือ ก็อยากให้ลูกตั้งใจเรียน ใช้เงินให้คุ้มค่า แม่ขอแค่นี้ละค่ะ
เข้าพรรษานี้นะคะ ก็จะไปทำบุญตักบาตรที่วัดอย่างเช่น ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ
และจะหมั่นทำบุญ ตักบาตร
งดสูบบุหรี่ครับ
เลิกดื่มเหล้าเลิกสูบบุหรี่ครับ ก็ตั้งใจเป็นคนดีของสังคมไปทำบุญที่วัด